นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ พระองค์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาแผ่ไปในไตรภพ และพระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ กับท่านพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พระพรหมโมลี วิลาศญาณวโร เปรียญธรรมเก้า พร้อมท่านบุรพาจารย์ทั้งหลายด้วยเสียงกล้าว การเมื่อศาสนาของสมเด็จพระมิ่งมงกุฎพระปิยทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า เสื่อมสูญหมดสิ้นไปแล้ว โลกก็ว่างจากพระบวรพุทธศาสนาอยู่เป็นเวลานานได้พุทธันดรหนึ่ง แล้วจึงมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกอีกองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า สมเด็จพระมิ่งมงกุฎอัตถทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระบรมไตรโลกนาถ ทรงสามารถนำสัตว์ทั้งปวงให้ล่วงพ้นจากทุกภัยในวัฏสงสาร ทรงประทานอมตะธรรมคุณพิเศษให้แก่พุทธเวไนยเป็นอันมากแล้ว การครั้งนั้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเราได้สืบปฏิสนธิถือกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ในตระกูลพราหมณ์มหาศาล มีนามว่า สุสีมพราหมณ์ ครั้นเจริญวัยเติบโตใหญ่ขึ้นมา มีจิตยินดีในบรรพชาเพศ จึงสละทรัพย์สมบัติที่ตนมีอยู่ ออกทำบุญให้ทานแก่คนที่ต้องการทรัพย์ อันมิค่อยจะมีสาระนักจนหมดสิ้นแล้ว จึงมุ่งหน้าเข้าป่าใหญ่ ไปบวชเป็นดาบส บำเพ็ญพรตพรหมจรรย์ จนบรรลุอภิญญาฌานสมาบัติ ปรากฏว่าเป็นผู้มีมหิทธาศักดานุภาพ เหาะเหินเดินอากาศได้ ทั้งมีใจยินดี เที่ยวจาริกไปในเทวโลกสวรรค์สองชั้นฟ้า คือสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา และสวรรค์ชั้นไตรตรึง และมีปรีชาฉลาดสามารถ แสดงกุศลให้ประชาชนเข้าใจได้ง่าย ทั้งที่นำเอาลายลักษณ์พระพุทธบาทมาทำเป็นพระพุทธบาทเจดีย์ให้เป็นที่สักการะบูชาของมหาชน เพื่อให้ก่อเกิดเป็นกุศลอีกส่วนหนึ่งด้วย เมื่อสมเด็จพระอัฏฐทัสสีเสด็จมาตรัสในโลก และกำลังทรงโปรดประทานพระสัทธรรมเทศนา แก่หมู่มหาชนอยู่นั้น วันหนึ่ง สุสีมมหาฤาษีได้มีโอกาสสดับมธุรธรรมมิกถา แล้วเกิดศรัทธาปสาทะเป็นอย่างยิ่ง จึงเหาะขึ้นไปสู่สวรรค์เทวโลก ด้วยอำนาจฌานอภิญญา นำเอาดอกมณฑาทิพย์ปทุมและดอกปาริชาติมาสู่มนุษย์โลกนี้ แล้วโปรยทิพยบุพชาติเหล่านั้นให้ตกลงมาบูชาพระผู้มีพระภาคเป็นอันมากแล้ว จึงถือเอาก้านทิพยมณฑาใหญ่ดอกหนึ่งชูขึ้นกลางกั้นทำเป็นฉัตรบูชาสมเด็จพระอัตถทัสสีบรมศาสดาจารย์ ซึ่งกำลังทรงแสดงพระสัทธรรมเทศนาอยู่ ครั้นสมเด็จพระบรมครูผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบแล้ว จึงมีพระพุทธฎีกาดำรัสพยากรณ์ว่า สุสิมะมหาฤาษีผู้นี้ นานไปในอนาคตจะได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระศรีศากยมุนีโคดม ในภัทรกัปหนึ่ง อันจักมีปรากฏในอนาคตกาลภายภาคหน้า สมเด็จพระอัตถทัสสีบรมศาสดาจารย์ ครั้นทรงมีพระพุทธบัญหารพยากรณ์พระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเราด้วยประการฉนี้แล้ว ก็ทรงกระทำพุทธกิจประดิษฐานพระพุทธศาสนา โปรดประชานิกรพุทธเวไนยทั้งหลาย เมื่อถึงกาลอวสานกาลแล้ว ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานล่วงไป ฝ่ายสุสิมะมหาฤาษีบรมโพธิสัตว์เจ้า ก็อุตสาหะอบรมบ่มบารมี เพื่อพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณอันยิ่งใหญ่ ครั้นถึงแก่ชีพิตักษัยแล้ว ก็ขึ้นไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมผู้วิเศษ ณ พรหมโลก สมเด็จพระธรรมทัสสีอุบัติ เมื่อศาสนาของสมเด็จพระมิ่งมงกุฎอัตถทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อมสูญหมดสิ้นไปแล้ว โลกก็ว่างเปล่าจากพระบวรพุทธศาสนาอยู่เป็นเวลานาน นับได้พุทธันดร คือระหว่างพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งกับอีกพระองค์ต่อกันครั้งนั้น จึงมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกอีกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าสมเด็จพระมิ่งมงกุฎธรรมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระบรมไตรโลกนาถ เมื่อทรงอุบัติขึ้นแล้ว ก็ทรงสามารถนำสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกขภัยในวัฏฏะสงสาร ทรงประทานอมตะธรรมคุณพิเศษ ให้แก่พุทธเวไนยเป็นอันมากแล้ว การครั้งนั้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรา ได้สืบปฏิสนธิถือกำเนิดเป็นเทพเจ้า สมเด็จพระอมรินทราธิราช หรือที่เรียกให้รู้กันง่ายๆในหมู่ชาวเราว่าพระอินทร์ คราวหนึ่งพระองค์มีเทพบริษัทแวดล้อมเป็นบริวาร เสด็จลงมาจากเทววิมาน นำนานาทิพยสักการะมาบูชาสมเด็จพระธรรมทัสสีบรมโลกุตมาจารย์ ในมหาสมัยคราวประชุมใหญ่แห่งปวงเทพพยดา คราทีนั้นองค์สมเด็จพระสันเพชรธรรมทัสสีมหามุนีนาถ จึงทรงออกโอษฐ์ประกาศเป็นพระพุทธพยากรณ์ว่า สมเด็จพระอมรินทราธิราชนี้ นานไปในอนาคตการ จักได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระศรีศากยมุนีโคดม ในภัทรกัปหนึ่งอันจักปรากฏมีในอนาคตภายภาคหน้า เมื่อได้ทรงสดับพระพุทธฎีกาพยากรณ์ชนี้ องค์ท้าวโกสีผู้บรมโพธิสัตว์เจ้า ก็มีจิตโสมนัสเต็มไปด้วยความปราบปลื้มเป็นล้นพ้น แล้วก็ถวายบังคมนมัสการลาสมเด็จพระธรรมทัสสีบรมศาสดาจารย์ พาเทพบริวารกลับไปยังไพชยนตปราสาทพิมานแห่งตน สมเด็จพระสิทธัตถะอุบัติ ครั้นศาสนาของสมเด็จพระมิ่งมงกุฎธรรมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อมสูญล่วงไปแล้วโลกก็ว่างเปล่าจากพระพุทธศาสนาจนสิ้นอายุแห่งวรกัปนั้น เมื่อวรกัปนั้นล่วงไปแล้วขึ้นมหากัปใหม่ ต่อมาก็เป็นสุญญมหากัปอีกยี่สิบสี่มหากัป ซึ่งหมายความว่าโลกต้องมืดมนอนธการต้องสูญเปล่าจากพระอมตะธรรม ไม่มีใครสามารถนำตนให้พ้นทุกขภัยในวัฏสงสารได้ เป็นเวลานานถึงยี่สิบสี่มหากัป เพราะเป็นสุญญกัปไม่มีสมเด็จพระพุทธเจ้ามาตรัสในโลกเลยสักพระองค์เดียว เมื่อโลกเว้นว่างห่างจากพระพุทธกาลมาเป็นเวลาช้านานด้วยประการฉะนี้แล้ว คราทีนั้นจึงมีสารกัปหนึ่งบังเกิดขึ้น ก็สารกัปนี้เราท่านทั้งหลายก็คงทราบได้ดีแล้วว่าเป็นมหากัปที่ทรงไว้ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น ในสารกัปที่กำลังกล่าวถึงอยู่นี้ก็เช่นเดียวกัน คือมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกเพียงพระองค์เดียว ได้แก่สมเด็จพระมิ่งมงกุฎสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงอุบัติขึ้นแล้ว ก็ทรงบำเพ็ญพระพุทธจริยาประกาศศาสนธรรมคำสอน ยังพุทธเวไนยนิกรทั้งทวยเทพและมนุษย์ ให้ได้ดื่มอมตะรสเป็นจำนวนมากแล้ว การครั้งนั้น พระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรา ได้สืบปฏิสนธิถือกำเนิดเป็นมนุษย์ ในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ประกอบด้วยยศบริวารมากหลาย ปรากฏนามว่า มังคมานพ ได้เล่าเรียนจนจบวิชาไตรเพทางคศาสตร์ ภายหลังมาพิจารณาเห็นว่า ทั้งวิชาไตรเพทและทรัพย์สมบัติอันมหาศาล เป็นของมีสาระน้อย จึงสละทรัพย์สมบัติของตน ให้เป็นทานแก่คนยากจนอนาถาเสียจนหมดสิ้น แล้วออกบวชเป็นพระดาบสอยู่ในป่าใหญ่ การต่อมาได้สำเร็จอภิญญาฌานสมาบัติ ประกอบด้วยมหิทธิศักดานุภาพ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ทุกเวลาตามใจปรารถนา วันหนึ่งได้เหาะมาจากอาสมของตน เข้าไปฟังธรรมในสำนักขององค์สมเด็จพระชินสีสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีปสาทะเลื่อมใสศรัทธาเป็นอันมาก จึงได้รีบเหาะไปโดยเวหาหาวจนถึงฟากฟ้าป่าหิมพานต์แดนไกล แล้วเลือกเก็บเอาผลชมพู่ลูกหว้า มาถวายสมเด็จพระพุทธองค์พร้อมกับพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ด้วยดวงใจกอบด้วยศรัทธาปสาทะเป็นที่ยิ่ง คราวนั้นองค์สมเด็จพระมิ่งมงกุฎสิทธัตถะบรมศาสดา เมื่อจะทรงกระทำอนุโมทนา จึงมีพระพุทธฎีกาพยากรณ์ว่า มังคระดาบทนี้ มังคดาบทนี้ นานไปในอนาคตกำหนดได้ เก้าสิบสี่ มหากัปแต่กาลนี้ไป จะได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระศรีศากยมุนีโคดม ในภัทรกัปหนึ่งอันจักปรากฏมีในอนาคตภายภาคหน้า ครั้นได้สดับพระพุทธพยากรณ์ชนี้ มังคะมหาฤาษีผู้บรมโพธิสัตว์ ก็มีจิตโสมนัสยินดีเป็นที่สุด หวังจะได้พระพุทธภูมิอันประเสริฐ จึงเกิดวิริยะอุตสาหะอบรมบ่มพระบารมี เพื่อปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ เมื่อถึงการสิ้นชีพหมดอายุแล้ว ก็ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมผู้วิเศษ ณ พรหมโลก ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล้าว ขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆท่าน สาธุ